คุณโจยทำใจดีๆไว้นะคะคำใบ้นะคะอยู่บนหลังแองเจลิน่า
ครับ
โจลี่
EFM ศุกร์เปย์DAY
คุณจอยคะเลือกเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สามค่ะ
สามนะ
คุณโจยทำใจดีๆไว้นะคะคุณจอยตีความหลายๆชั้น
ครับ
โอเคค่ะ
คำใบ้นะคะอยู่บนหลังแองเจลิน่า โจลี่
ใช่
สิบวินาทีไปค่ะ
เรื่องเหมือนกันแหละ
แต่ว่าจะง่ายก็ง่ายนะเอาจริงๆอ่ะ
อยู่บนหลังแองเจลิน่า โจลี่เร็วๆเร็ว
หลัง หลังเขามีอะไร
อยู่บนหลัง หลังเขามีอะไรวะแมง
คุณคุณจอยยังรอคำตอบจากเพื่อนอยู่เฮ้ยมึงมึงหลังแองเจลิน่ามีอะไรวะมึงหมดเวลาแล้วจอยเอ้ย
คุณจอยขอบคุณมากนะสวัสดีคุณเอ๋ยค่ะคุณเอ๋ยพี่ดาวว่าคุณเอ๋ยทัน
หุย ยังเป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นปัจจุบันมานานแล้วด้วย
คุณเอ๋ยคะเลือกก่อนเหลือหนึ่ง สอง สี่แล้วก็ห้า
เอาสี่ค่ะ
คำใบ้ของคุณเอ๋ยคืออยู่บนหลังแองเจลิน่า โจลี่อาจจะเป็นกระเป๋าเป้หรืออะไรก็ได้และเขาเตรียมสละโสดค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เราไม่สามารถบอกได้เลยว่าสรรพนามของพวกเขาคืออะไรสิบวินาทีไป
ผมผมชอบคำตอบว่ะเอาจริงๆ
เออ
เดี๋ยวรอเฉลยก่อนค่อยเคลียร์
ลอกลอกในโซเชียล
หนูหนูตอบว่าอะไรนะ
โตศักดิ์สิทธิ์
โตศักดิ์สิทธิ์
ทำไมถึงเป็นพี่โตนะเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อ
ศักดิ์สิทธิ์ไง
อ๋อผมรู้แล้ว หลังของแองเจลิน่าเขามี
ยัน
ยันอาจารย์หนู
เออโตศักดิ์สิทธิ์ไงไม่ต้องพูดต่อยังไม่ใช่ค่ะ
แล้ว เฮ้ยผมชอบข้อนี้ว่ะมันตีความไปได้เรื่อยๆจริงๆอ่ะ
จะได้พูดว่าไม่ต้องพูดต่อ
ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่
เอ๋ยยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ขอบคุณมากนะคะสวัสดีคุณยิ้มค่ะ
ค่ะ
คุณยิ้มรู้ยัง
ยังไม่รู้เลย
<laughs> คุณยิ้มเลือกก่อนเหลือหนึ่ง สอง ห้า
เอาห้าค่ะ
ป้ายใหม่นี้นะครับเปิดมานะ
มีช่องใน YouTube ค่ะ
แนะนำให้กลับไปดูที่บนหลังแองเจลิน่า โจลี่ดีกว่าช่วยได้เยอะเลย
สิบวินาทีเริ่มค่ะ
เพื่อห้าร้อยบาทครับ
Tattoo Colour ค่ะ
ทำไมอ่ะ
Tattoo มันน่าจะเหมือนรอยรอยสักหรือเปล่า
แททูน่าจะเป็นลายสักแน่ใจนะคะว่าไม่ได้ลอกคุณพลอยชมพูมาถ้าลอกเขา
มีส่วนค่ะ
อะไรนะ
มีส่วนช่วยค่ะมีส่วนช่วยค่ะ
แม่
มีส่วนเอาไว้ชอบคำตอบมันมีส่วนช่วยค่ะ
ขอบคุณเขาเดี๋ยวนี้ถูกต้อง
คุณพลอยชมพูเป็นคนแรกที่ตอบว่าแทททูป่ะ
tattoo colour ไม่มีใครตอบเลยตอบเสือเพ่นบ้าง
ก่อนหน้านั้นน่ะ อาจารย์นุ้ย
อาจารย์หนูบ้าง
มีอาจารย์นุ้ยเชิญยิ้มก็มี
อาจารย์นุ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่าหลังของแองเจลิน่าโจลี่เขามีลายสักยันถ้า
อาจารย์หนู
อาจารย์หนู
เออ
แล้วพี่นุ้ยเขาหน้าเหมือนอาจารย์หนู เบิร์ดลอง search ดิเหมือนจริงมีช่วงหนึ่งพี่นุ้ยเขาทำผมขาวๆเหมือนกันด้วย
คือคำตอบคือ tattoo colour tattoo แปลว่ารอยสักไง อยู่บนหลังแองเจลิน่า
เออ
โจลี่เตรีย่มสละโสดคือพี่ดิมเนี่ยเขาเพิ่งขอแฟนแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
ใช
แล้วก็มีช่องใน
อืม
YouTube ชื่อ Tattoo รู้ทุกเรื่องนะคะ
EFM ศุกร์เปย์DAY